วัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่สองตอกินแซ่บคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้เมนูแซ่บๆ คือเก่าจ้า พาเข้าครัวคือเก่าเด้อ ตำสายบัวใส่ตีนไก่ ใส่หน่อไม้ มื้อนี้บ่มีบักหุ่งเด้อจ้าพี่น้อง ก็จะมาลอกสายบัวแบบนี้ก่อนเด้อจ้า สายบัวก็จะเป็นสายใหญ่ๆ แบบนี้เลยจ้า มื้อนี้จ้า เป็นพันธุ์ผสมนะจ้ะ น่าจะเป็นบัวหลวงกับบัวแดงผสมกัน <laughs> นี่เลย แล้วเราก็มาหักเป็นป้องเป็นป้องแบบนี้เลยจ้ะทุกคน มันใหญ่แฮงจนได้เอาไปปาดเคิ่งเด้อจ้ะ ใหญ่มากจริงๆ ไอ้สายบัวเนี่ย สะออนจ้ะ นี่เลย เฮาก็มาผ่าเคิ่งแบบนี้เลยจ้ะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมนี่เลย หน่อไม้ แครอท แล้วก็ต้มตีนไก่เฮาเนาะจ้ะพี่น้อง มาเลยจ้า มาตำกันเลย ใส่พริกแห้งเด้อจ้ามื้อนี้ พริกแห้งก็อย่างนี้เลย ใส่กระเทียมไปน้อยนึง ตำให้ละเอียดคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง เมนูนี้ตำพริกให้ละเอียดแล้วก็ใส่บักเขือเทศเฮาลงไปเลยจ้ะ ตำ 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 เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะนาวลงไปจ้า มะนาวก็จะเยอะหน่อย แบบชอบแบบเปรี้ยวหวานเนาะ หรือว่าถ้าผู้ใดมักรสชาติแบบใดก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เนาะจ้ะ ใส่น้ำตาล ผงนัวจ้ะ แล้วก็ขาดบ่ได้เนาะ ก็จะเป็นน้ำปลาร้าเราเนาะ มื้อนี้ก็สิใส่น้ำปูนำจ้ะ น้ำปู น้ำปลาร้า ใส่ลงไป น้ำปลาหน่อยนึงจ้า ก็ตำให้เข้ากัน ตำให้น้ำปูมันละเอียดนะจ๊ะ เพราะว่าปกติถ้าเราไม่ตำดีๆ น้ำปูมันจะจับเป็นก้อน นี่ก็ใส่เส้นหน่อไม้เฮาเลยจ้ะ มีผักชีฝรั่งเนาะจ้ะมื้อนี้ ก็ใส่สายบัวเราไป ตำๆ ให้เข้ากันคือเก่าจ้า นี่เลย แค่นี้ก็เป็นตาแซ่บแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ซิมเบิ่งบัดตานี้ว่าแซ่บบ่ ถ้าขาดเหลืออะไรก็สามารถใส่ได้เนาะจ้ะ แล้วเราก็จะใส่ตีนไก่ที่เราต้มแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ใส่ลงไปเลยจ้า มักหลายมักน้อยก็แล้วแต่ นี่เลย แล้วก็คนๆ ให้เข้ากันจ้า จะไม่ตำแล้วเนาะ เพราะว่ากลัวตีนไก่มันจะขาดออกจากกันเนาะ นี่เลย เราก็จะมาเทใส่ถาดใหญ่ๆ ของเฮาเลยจ้า มื้อนี้เมนูแฮ่นตีน